นาน่ายังไลฟ์อยู่ไหมนาน่า ตอนนี้ไลฟ์ไหมนาน่า ผมไม่รู้ว่าใครไลฟ์มากอะเดมอนเมสผมไม่ได้ตามใครเลย ไลฟ์อยู่เหรอ ชวนนาน่าคุยยังไงอะ ชวนนาน่าคุยยังไงอะ ผมไม่ได้ตามอะ บอกนาน่ากดมาหน่อยได้ไหม search ไงแป๊บนึง ต้องพิมพ์เหรอ สาวเวียดนามชื่อน้ำผึ้งสวยอะ โอ้อยากกินปลาเค็มผัดกะทิครับพี่แอมขอบคุณนะครับ อยากกินครับพี่ นาน่า search ไงวะ search ไม่เป็นอะนาน่า search ไงอะ search ไม่เป็นนะ search ไงอะ นาน่า เจอแล้วเจอแล้ว อยากกินมากพี่ปลาเค็มผัดกะทิ นาน่าไม่รับผมอ่ะ เขาไม่รับอ่ะ <coughs> ใช่ใช่ไม่รับไม่รับ เขาไม่รับเขาไม่รับ
คนวะเนี่ย
นาน่า พี่เอา account เสื้อผ้าปลาไลท์เล่น
หนูก็ว่าอยู่ว่าใครอ่ะดีมอนเมด
เขาบอกน้องแต่งหน้าสวยไงก็เลยแบบไหนเข้ามาดูซะหน่อยซิว่าจริงหรือเปล่า
เมื่อกี้หนูไปเล่นซิทคอมมา
เอาเหรอเรื่องอะไรอะน้องบอกได้ป่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> แต่ว่าเป็นแบบซีนในผับเป็นแบบผู้หญิงในผับเว้ย
เอาเหรอ
ชุดนี้เลยชุดนี้เลย
โหนี่ ก็ออกไปเที่ยวได้แล้วดิชุดเนี้ย
ใช่แต่พรุ่งนี้มีถ่ายละครไง
อ๋อโดดไหมละครโดดดีกว่าไปเที่ยวแทน
ไม่ไม่ไม่แล้วอันนี้น่าจะโดนด่าหนักอยู่ถ้าโดน
โอเคโอเคโอเค
ใช่แต่วันนี้แบบใส่คอนแทคเลนส์เล่นด้วยพี่นิกกี้ให้ทายนี่คอนแทคเลนส์สีอะไร
เทาว่าเทาว่า
สีม่วง
เอาเหรอ
ใช่แต่ว่าในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็น
เออ นี่มาไล่นานยังอ่ะนั่นน่ะ
หนูเพิ่งมาหนูเพิ่งถึงบ้าน แล้วหนูแบบไม่อยากล้าง เมคอัพอยากจะทำอะไรสักหน่อยเพราะว่า
อ๋อเพราะว่า
วันนี้เขาแต่งดี
อุตส่าห์แต่งหน้าสวยแล้วก็เลยแบบไลฟ์ซะหน่อยฮะ
ใช่ วันนี้เขาแต่งหน้าดีแล้วเขาก็แบบม้วนผมให้สวยก็เลยแบบ
ก็เลยสักนิดนึง
ไม่ค่อยได้มาแบบนี้ไม่ค่อยได้มีแบบ moment ที่มาแบบ ใน
ไหนๆก็แต่งหน้าสวยแล้วก็ถ่ายรูปลงอจอยดิสักรูปนึง
เออว่ะ งั้นหนูควรลงไลฟ์ตอนนี้ไปถ่ายรูปไหม
อ๋อไม่ต้องน้องก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนก็ได้บ้างตอนหลังจากไลฟ์เสร็จ
เด
อ๋อแสดงว่าไอ้ยินมึงเอาเหรียญเดมอนเมสไปกินหมูกระทะเหรอ อ๋อคุยกับ เพื่อนในไลฟ์อยู่
ช่องพี่นิกกี้ไลฟ์ทุกวันเลยปะช่องเสื้อผ้า
ไม่พี่เพิ่งมาไลฟ์ช่วงนี้เองเพราะว่า account หลักพี่มันไลฟ์ไม่ได้ไง
ถึงวันที่10
ก็เลยแบบไม่รู้ทำอะไรอ่ะเบื่อแล้วนะ
ถึงวันที่10เหรอ
อีก2 วัน
แล้วเดี๋ยวก็กลับไปไลฟ์ช่องเดิม
เดี๋ยวกลับไปไลฟ์ช่องเดิม
แล้วพี่ทำอะไรเขาถึงแบนพี่หนักขนาดนี้อ่ะ
เขาบอกพี่อนาจารย์อ่ะ
เขาบอกพี่นิกกี้อะไรพี่นิกกี้พูดอะไรอนาจารนะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อ่ะ ไปทำงานแล้วก็เจอพี่ยามคนหนึ่งพี่ก็ไปคุยกับพี่ยาม แล้วก็ไลฟ์ก็บินไปเลยไลฟ์บอกว่า พี่อนาจารย์งดโชว์อวัยวะเพศอย่างเช่นหัวนมผู้หญิง
ฮะ
จริง
เขาบอกว่า you เขาบอกว่า you โชว์หัวนมผู้หญิงเหรอ
ๆได้ พี่ก็แบบหรือว่ายามหน้าเหมือนหัวนมมาก็เลยแบบงง
หรือว่าแบบเขาอิงมาจากคอนเทนต์ก่อนๆหรือเปล่าว่าแบบ
จริงๆไม่รู้เลยพี่โคตรเซ็งเลย
แปลกมากอะ
อืมแปลกมาก
แต่ตอนที่หนูไลฟ์แต่ก่อนหนูก็โดนใบเตือนบ่อย
เอาเหรอทำไมอ่ะเรื่องอะไรครับ
age restriction
อายุเหรอ
เอออายุบอกว่าแบบที่หนูไลฟ์มันไม่เหมาะกับเด็ก
หนูนั่งสมาธิกับสวดมนต์ไหมเหรอ
เออแต่ก่อนอาจจะแบบชุดปะชุดแบบ แบบเนี้ย
อื
เออเขาแบบไม่ค่อยโอเค
ม
พี่นิกกี้มีงานไหมคะพรุ่งนี้
ถ่าย แอปแดงตัวเองอ่ะนาน่า
อ๋อเหรอ ไปทุก
เนาะ อ่ะ
ทุกวันทุกอาทิตย์เลยไหมคะ
ก็ถ้าว่างก็พยายามหานู่นหานี่ถ่ายอ่ะนาน่า น้องมีงานทุกวันไหมช่วงนี้
หนูช่วงนี้หนูถ่ายเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ่ายเสร็จวันพุธ ใช่
แล้วก็ว่างเหรอ
แล้วก็ว่างใช่ใช่อาทิตย์นี้น่าจะไม่มีอะไรมั้ง
แล้วคริสต์มาสปีใหม่ไปไหนอ่ะ
ไป อาจจะไปปฏิบัติธรรม
ข้ามปีเลยเหรอ
<laughs> ฮะ
ข้ามปีเลยเหรอ
ไม่แต่ ปฏิบัติข้ามปีมาบ่อยอยู่แบบหลายครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ไม่ใช่ปฏิบัติข้ามปีนะหนูนอนข้ามปี
อืม ก็คือไปปฏิบัติแต่ว่าตอนข้ามปีคือนอน
ใช่ ใช่ใช่
เออพี่ไม่เคยไปเลยอยากลองไปสักครั้งหนึ่ง
ข้ามปีเหรอปฏิบัติข้ามปีเหรอ
ปฏิบัติธรรม ต้องถือศีลห้าป่ะ
ต้องถือใช่
พูดหยาบไม่ได้
หยาบเหรอหยาบคือแบบไหนอ่ะ
มึงกูได้ป่ะ
คุณกูได้
ได้เหรอ
ว่าก็พยายามน้อยลงก็ดี แต่ว่าเหมือนแบบหนูก็เคยเห็นแบบ พระก็พูดกันอะไรเงี้ย
พระพูดเหรอ
ใช
เออ่แต่พระก็มึงกูเยอะป่ะ
ใช่
แล้วแบบมีคนสวยๆไปห่มขาวเยอะไหม
ไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่จะมีอายุกันนิดนึง
เวลาไปเข้าวัดแล้วชอบ แบบมีมารนะพี่นั่นน่ะ
เราไม่เข้าวัดล่ะ
ไปนะ
เราถ้าเกิดไม่เข้าวัดอ่ะ
หนักกว่าเดิมอีก
<laughs>
<laughs> หนักกว่าเดิมอีกพี่อ่ะ
แล้วพี่นิกกี้ไป ไลฟ์กับคนเยอะไหมคะ หนูไม่ได้มาไลฟ์กับพี่นิก
ก็ไม่ค่อยเยอะนะก็ถ้าวันนี้น้องคนแรกอ่ะเพราะว่าใน TikTok เสื้อผ้าไม่ได้ฟอใครไง
อ่า
ฟอแค่ตัวเองอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ
งั้นพรุ่งนี้พี่ก็กำหนดเวลาที่จะถ่าย YouTube ได้เองเลยไหมคะ เพราะว่ามันเป็นงาน
ถ้าใช่ถ้างาน YouTube ตัวเองกำหนดได้ครับส่วนใหญ่ถ่ายบ่ายไม่ค่อยถ่ายเช้าหรอก
ถ่ายบ่ายอะคะที่เสร็จกี่โมง
ถ่ายแป๊บเดียวถ่ายแค่ชั่วโมงเดียว
อ๋อเหมือนที่ตอนนั้นที่หนูไปถ่ายกับพี่นิกกี้
ไอ้วันนั้นหนูถ่ายไวมากตอนนั้นหนูถ่ายแค่แบบ
ไม่วันนั้นพี่นิกกี้อะถ่ายไวมาก
ใช่ป่ะ
ใช่
ไวเลยอะ
หนูยังงงอยู่เลยอะ
ไวเลยไวจัดเลยอะ
ก็คือแค่จริงๆเราก็วนอยู่แถวบ้านพี่นิกกี้นั่นแหละพอวนไปรอบนึงเสร็จพี่ รอบเดียวเองมั้งแล้วพี่นิกกี้ก็บอกว่าเอาอะไรกินไหมแล้วก็ซื้อแบบ ซื้อ
กาแฟป่ะ
เออเสร็จแล้วก็กลับเกะเสร็จละ เสร็จละ เร็วมากเร็วมาก
นาน่าพี่ขอคุยกับทีมงาน5 วิได้ไหมน้องรอแป๊บไหม
ได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเดมอนเมสที่ไปฟอไอหินนี่คือมึงกดฟอตัวเองใช่ป่ะ ไอหิน อ๋อไม่มีอะไรน้องพอดีเสื้อผ้าตอนแรก แค่พี่คนเดียวไงแล้วแบบ ไปฟอรุ่นน้องในบริษัทแสดงว่าไอหินมึงกดฟอตัวเองดีกว่า กูรู้แล้ว โอเคจ้ะนาน่า
ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรพี่ คุยกับทีมงาน
อ๋อ
เหมือนทีมงานเอา TikTok
พี่นิกกี้
ฮะ
พี่นิกกี้สอนมุกหนูหน่อยได้ไหมคะ
ว่า มุกเหรอ
เผื่อหนูจะแบบทันมุกมากขึ้น
โอ้โหได้ถ้าอย่างเงี้ยต้อง train อ่ะหนูว่างไหมล่ะ
ต้อง train เลยใช่ไหมแบบอันหนูน่าจะอยู่แบบเลเวลหนึ่งอะไรแบบนี้เลเวลหนึ่ง
ต้อง train อ่ะ ตั้งใจสอนนะเงี้ยแต่ต้องเรียนบ่อยนะ
อะไรนะคะ
จะเรียนออนไลน์ไหมล่ะหรือว่าเรียนแบบเจอหน้า
ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องเลยพี่เลี้ยงด้วย
โอ้รายละเอียดรายละเอียดเออ
พี่ให้ตังค์ด้วย
<laughs> จริงเหรอ
อาจารย์ให้เงินนักเรียนด้วย
โอเคดิ เออ เออจริงเพราะว่าไม่ค่อยมี skill ทางด้านแบบนี้เว้ยแบบ ตอนไปนั่งกับเพื่อนผู้ชายอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบชอบพูดเล่นกันใช่ไหมแล้วเขาก็ขำกันแล้วหนูอ่ะจะแบบตามไม่ค่อยทันว่าอันนี้คือพูดจริงหรืออันนี้คือพูดเล่น
อ่าเพราะหนูซื่อไง
เข้าใจไหม เออแบบไม่ค่อยเล่นอะไรแบบเนี้ย
ใช่ผมบอกน้องนาน่าแล้วแบบนาน่าเนี่ยโดนหลอกง่ายมากอ่ะ
แล้วที่นิกกี้มองหนูแบบนี้พี่นิกกี้อาจจะโดนหลอกก็ได้นะคะว่าหนูแบบ
ใครหลอกหนูหลอกเหรอ
ใช่หนูหลอก
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วถ้างี้ กลัวจังเลยอะ
หนูหลอกว่าหนูแบบ หนูหลอกว่าหนูซื่ออะไรแบบนี้
กลัวจังเลย
เอาแล้วสิมุก
ฮะ
จะสอนไม่ใช่เหรอมุก
ไม่ได้น้องไอ้มันต้องไอ้เน่นเดี๋ยวไอ้ยาวเดี๋ยวคุยกันลงคอร์สแม่ลงคอร์ส เรียนมุก
คอร์สคอร์สหนึ่งนี่มีกี่ครั้งคะ
ก็ ถ้าว่างอะถ้าว่างก็สอนอะ
ก็ตอนนี้ไงตอนนี้ไงเอาแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
ออนไลน์ไม่ได้ออนไลน์ไม่ได้เลยเพราะว่าไอ้ของพี่มันต้องมานี่ก่อนเดี๋ยวต้องมาไอ้นี่ก่อนมากรอกก่อนแล้วก็แบบว่าต้องมาแบบ
นิดเดียว
ไอ้นี่ <laughs> แล้วก็มีนี่ด้วยในคอร์สมีแบบพวก ไปนี่ด้วยไปแบบเข้าค่ายด้วยปฐมนิเทศอะไรเงี้ย
เล่นมุกก่อนนะ
เข้าค่ายไปปฐมนิเทศอะไรเงี้ย คอร์สแบบเหมือนเรียนคอร์สอะเขาจะพาแบบอาจารย์พานักเรียนไปเที่ยวไง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่หนูขอแบบหนึ่งมุกได้ไหมคะ หนูขอหนึ่งมุกได้ไหม
หนึ่งมุกเหรอ
หนูจะได้ test ว่าอาจารย์คนนี้นี่ capable แค่ไหน
เอารออะไรอ่ะพิมพ์เร็วพิมพ์ มาก่อนเร็ว พิมพ์มาหน่อย พี่ก็อ่านตามคอมเมนต์นี่แหละ เอาพิมพ์มาหน่อยเร็ว มา เอาแบบไหนเอาอาจารย์ให้เลือกอยากเอาแบบ เอาดีๆไหมหรือว่าเอายังไง
เอาแบบที่อาจารย์คิดว่าแบบอันนี้แบบเด็ดสุด
เด็ดสุดเลย
เด็ดสุดเลยแต่หนูอาจจะไม่ get แต่หนูจะพยายามแบบมีสติ get มุก
อ่า <laughs> อ่านอยู่อ่านอยู่ อ่านอยู่ โอ้ย หมออะไรผู้หญิงไม่ชอบ หมออะไรผู้หญิงไม่ชอบครับ
หนูขออ่านคอมเมนต์ของหนูด้วยได้ไหมคะ
หมออะไรผู้หญิงไม่ชอบครับ
หมอฟัน
พิษ
หมอปลา
พิษ
หมอหมี
หมอกระเด็นหมอกระเด็น
หมอกระเด็น
หมอกระเด็น เป็นไง อาจารย์เป็นไงล่ะชอบไหม ชอบอาจารย์ไหม ชอบอาจารย์ไหมครับ ชอบอาจารย์ไหมครับน้อง
ยังไม่เข้าใจอยู่ดีพี่นิกกี้
โอเค ไม่เข้าใจ เอาอีกไหม
คนเกิดปีอะไรวิ่งเร็วที่สุด
ปีนังถูกไหม ผิด ปีอะไรปีโป้ ปีเถาะ ยอมละ
หมอกระเด็น หมอย
เอออย่า
เขาไม่เขียนอ่ะเขาเขียนเป็นจุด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 
ดีแล้ว คิดอยู่ใช่ไหมเนี่ยคืออะไรฮะ
แต่ว่ารู้ว่ามันแบบทะลึ่งทะลึ่งอ่ะ
เออดีกว่า
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูแบบเป็นเด็กผู้หญิงไงอย่าเลย แต่พี่ก็ไม่ได้คิดเองนะ
อ๋อรู้แล้ว
เก่งมาก เป็นไงชอบไหมคอร์สอาจารย์ ชอบคอร์สอาจารย์ไหม
ไม่ค่อยไม่ค่อยเอามุกที่หนูไปเล่นได้จริงๆสิหนูแบบที่หนูเล่นได้อ่ะ
อะไรนะ
ที่หนูไปเล่นได้อ่ะสมมติหนูไปออกรายการอะไรแบบเนี้ย
อ๋อออกแบบออกรายการเหรอ
ได้สมมติไปออกรายการแบบ อะไรแบบเนี้ย
อยากเอาแบบไหนเดี๋ยวพี่อ่านให้
เอา
เอามือจับหัวไหมหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดไหมหัว เอาป่ะ หัว ไหล่ตูดไหมหัวไหล่ตูด
อือหือ
แล้วก็พอไปจับที่ก้นใหม่ก็หูดไหล่ตัวไหมเอาไหม ไม่ work แล้วไปนี่ดีกว่าเดี๋ยววันหลังพี่ตามอันนี้มาให้อาไทยมาให้
ขอโทษ
ดีกว่าเยอะ เราจะเอามุกนี้ไหม มุกนี้ไหม สำหรับพี่ น้องก็เหมือนน้ำเปล่า เอาไหม
อืม
รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
ไม่มีรสชาติแต่ปราศจากไม่ได้นี่เงียบ <laughs> เงียบ เงียบไปเป็นไร
ไม่แต่หนูเพิ่งเรียนรู้มุกอันนึงมา จากซิทคอมนี่แหละ แต่เป็นแบบมุกเก่ามาก
มุกอะไรน้อง มุกเลยน้อง
หน้าเหมือนลิง
ลิงอะไรอ่ะ
ลิงจักจักอะไรนะ
รักจริงๆเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เอ๊ะใช่ไหม หน้าลิงจักจัก
เฮ้ย
หน้าลิงจักจัก
น่ารักจริงๆเหรอ
อ้า
โห
ใช่ เอาใหม่ได้ไหม
เจ๋งว่ะ
มันไม่ค่อยดีเลยอะ
ฮะ ดีดีดีพี่ไม่เคยได้ยินเลย
พี่นิกกี้ไม่เคยได้ยินนะคะ
ใช่ของใหม่อะเนี่ย หน้าลิงจักจักน่ารักจริงๆ
น่ารักจริงๆเอ้ยสีเหลือง
อ๋อ สีเหลือง ข้าวโพด ใช่ป่ะไม่ใช่
เออไม่รู้อะดิ
วันจันทร์
เฮ้ยพี่นิกกี้เอาแบบง่ายๆก่อนหนูแบบ กำลังเริ่ม
อ๋อโอเค
อย่างสีเหลือง น้องมาทางสวยเหมือนเดิมดีแล้วครับ
อ๋อชอบเล่นมุกตลกเนาะ
ไม่หนูแค่อยากจะพยายาม fit in
ฟิตอิน แปลว่า อะไร
fit in แต่ว่าเหมือนแบบ
เข้าใจ
จะได้เข้าใจจะได้แบบเล่นกับคนอื่นได้อะไรแบบเนี้ยเพราะแบบอันนี้มันรู้แบบน้อยเกินไปอะ you know ฮ่ายังไงแบบเนี้ย
ฝึกช็อตฝึกช็อตเหรอ
ฝึกช็อตเมื่อวันนี้ไปเล่นแล้วเขาแบบ เยอะ
ช็อตทุกคนเลยเหรอ
เออเป็น character เขาอ้อตบหัว
เหรอ
มึงนี่นะ
เฮ้ย รายการอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ เป็นซิทคอม อือฮึ อือฮึ พี่นิกกี้ถ่ายหนังเสร็จหรือยังคะ
หนูเคยมาบริษัทฮาป่ะ
อะไรนะคะ
เคยมารายการบริษัทฮาป่ะ
ไม่เคย
เออเดี๋ยวให้เขาชวนหนูมาออกนะ
พี่นิกกี้รู้จักเขาเหรอ
พี่ก็ไปเล่นมั่งอ่ะแต่บอกเขาได้อ่ะ
เขาจะไหวหรือเปล่าพี่นิกกี้ train ก่อนดิ
โอ้พี่ยังไม่ไหวเลยพี่ยังไปยืนอมน้ำลายในฉากอยู่เลย
ใช่ไหม เขาเล่นกันเร็วเนาะใช่ไหม
เออเขาว่าเก่งอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเหรอ
ไม่ค่อยรู้
แล้วคนก็ตามมาดูพี่นิกกี้ช่องนี้เหรอคะ
ใช่เขาก็ช่วยดูตอนแรกพี่ไม่มีอะไรทำอ่ะพี่ก็เดินแบบ เดินไปเรื่อยๆเลยนั่นน่ะ
อ่าฮะ เดินไปเรื่อย
แล้วหนูไลฟ์ถึงกี่โมงอ่ะ
ๆอาจจะอีกสักแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวไปแหละเพราะว่าพรุ่งนี้มินถ่ายละครตอนเช้านะคะ
เช้าเหรออ๋อเออเดี๋ยวหนูไปพี่ก็ไปแล้ว
เออพี่นิกกี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นยังไงคะ
ก็โอเคนะครับน้องไปกับพนักงานอ่ะทีมงานอ่ะ ไปกับทีมงานนะดิ
เห็นไป เห็นพาคุณแม่ไป ดีมากเลยเนาะ
พาแม่ไปแต่ส่วนใหญ่ทิ้งแม่
เห็นมีผู้หญิงอีกคนนึงด้วยเนาะใช่ไหม
อ๋อใช่ครับเพื่อนพี่ครับ
เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ
เป็นคนเกาหลีครับ
โอ้เขาไปกับพี่นิกกี้เหรอคะ
อ๋อเขาไม่ได้ไปกับพี่ครับเขามาของเขาเองครับ
อ๋อแต่พี่นิกกี้แบบว่า
แล้วก็พี่ก็เลยชวนเขาถ่ายรายการครับ
เป็นรายการ YouTube เหรอคะเอ๊ะ
ใช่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 ครับพูดได้พูดได้ไม่เป็นไรครับ
โอเค
ก็เลยชวนเขาถ่ายรายการครับ
อ่า
อ๋อชอบเพลงเนี่ยน้อง เหรอ
อือ
อ๋อชอบเจฟซาเตอร์ฮะ
อือ พี่นิกกี้บอกว่าหนูเหมือนนกอะไรนะคะ
อ๋อ วันนั้นน่ะคุยกับนาน่าแล้วก็นาน่าเขาก็ถามผมว่าถ้าคิดสัตว์หนึ่งตัวใช่ป่ะ
ไม่ใช่ อือฮึ
สัตว์หนึ่งตัว
หนู หนูบอกว่าถ้าเกิดว่าต้องเลือกสัตว์หนึ่งตัวให้มาเป็น mentor จะเลือกสัตว์อะไร
แล้วก็ผมก็บอกน้องว่าปลาโลมา
อือฮึ
ใช่ไหม
อือฮึ
ปลาโลมาความหมายคือ
ปลาโลมาเนี่ย จะเป็นสัตว์ที่ friendly เป็น extrovert ชอบเข้าหาคนแต่ว่า มี dark side ก็คือแบบหื่น
นี่
อ่า
อ่า
อือฮึ
แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเดาของน้องน้องน่าจะเป็นนก ถูกด้วยฮะ
อือฮึ ใช่ ไม่แต่ว่า
แต่ผิดนก
นกอะไรพี่นิกกี้ you ต้อง specify นกมาด้วย
อะไรนะ ก็น้องถามว่านกอะไรไงตอนนั้นพี่ก็ บอกว่านกฉัตรชัยป่ะ หรือนกอะไรนะที่พูดตอนนั้นอ่ะ
ไม่พี่นิกกี้ไม่ได้บอก
อ๋อเหรอ
อ๋อพี่นิกกี้บอกว่านกเพนกวิน ทำไมถึงเป็นนกเพนกวิน
นกฉัตรชัยกูเงียบไปเลย
อ๋อ
แกล้งแกล้ง
ไม่ต้องเล่นมุกเยอะก็ได้เนาะหนูแบบกลัวหนูแบบไม่อยากให้อยู่แบบแปลก
ไม่เป็นไรน้อง เขาไม่พี่แป๊กเองไม่ใช่ผมมาบอกว่ามองหน้าน้องก็แล้วเหมือนนกน่าจะเป็นนกเพราะแบบว่าดูแบบว่าคงจะอยากแบบว่าโบยบินอะ แต่คิดว่าเป็นนกน่ารักน่ารักอะแต่ก็ไม่รู้นกอะไรก็เลยบอกนกเพนกวิน น้องบอกไม่ใช่อะน้องเลือกนกฮูก ใช่ไหม
ใช่อือฮึ
แต่พี่เกษียณถูกปะล่ะพี่ทายถูกว่าเป็นนกถูกไหมล่ะ
อือฮึใช่
มีคนทายถูกป่ะ
ไม่หนูถามพี่นิกกี้คนแรก
เอาหรอลองไปถามเพื่อนดิว่ามีใครทายน้องถูกป่ะ
พี่นิกกี้ใกล้เคียงที่สุด
เหรอ
ใช่เพราะพี่นิกกี้ทายว่านกไงเพราะว่าแบบหนูเปิดไปว่าแบบสัตว์อะไร อ่ะฮะมันก็เลยแบบ เออพี่นิกกี้แบบใกล้เคียงสุดเพราะว่าพี่นิกกี้ทายว่านก
อืม เป็นไง FC ผมเซียนไหม
เซียนครับ
หนูเคยโกรธคนป่ะนานา
โห หนูดูเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ดูเป็นคนดีอะสมมติโกรธพี่ไงหนูด่าไหม
เนี่ย หนูเป็นคนที่แต่ก่อนเป็นคนที่แบบ ร้ายเรื่องแบบโมโหอะไรแบบนี้นะ
โมโหใครอะ
โมโหใครก็ตามเนี่ยก็คือแบบสมมติแบบมีใครมาทำอะไรเราแบบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเราก็จะแบบไม่ชอบเขามาก
สมมติอะคุณไม่ชอบผมไงคุณคุยกับผมไง
ๆไม่คุย คุยทำไม
ดีเหรอเหรอเหรอ ไม่ทำไมอยู่ดีถึงอารมณ์ดีแล้วอะอ่านธรรมะ
คือ <laughs> เดี๋ยวมันจะดูธรรมะธรรมโมเกินไป แต่ว่า พยายามควบคุม จิตใจให้มันไม่เหวี่ยงสวิงไปตามอารมณ์อะค่ะหมายถึงว่าถ้าดีใจก็ไม่อยากจะดีใจมากถ้าเสียใจก็ไม่อยากจะเสียใจมากเพราะว่า
อ่า
อยากจะคุมให้มันแบบอยู่แบบกลางๆไว้นะคะ
จริงเหรอทำไมอะเพราะอะไรอะ
เพราะว่า เพราะว่ามันแค่มีความสุขกว่าแบบนั้นนะคะ
สมมติ ดีใจ
<gasps>
ดีใจมาก ดีใจสุดๆดีใจจนจะเป็นบ้า
โอ้ยพอแล้วพี่พอแล้ว
เซ็ง เศร้า เสียใจ เสียใจมาก โคตรเสียใจเลย
พอแล้วพี่ พอแล้วพี่ เหนื่อย แต่มีคนบอกว่าดูไม่ออกว่าจะเป็นคนโมโหร้าย
เคยแบบนินทาคนไหม
โหไม่ค่อยคือถ้ามันไม่ใช่คนที่หนูแบบ ไม่ชอบจากที่เขาไม่ทำเราอะเข้าใจปะ
อืม
เออถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่ได้อะไรกับเราเราก็ไม่ได้อะไรกับเขาแต่ว่าแต่ก่อนอะก็จะแบบใครแบบ ใครมาทำก็จะไม่ค่อยชอบนะใช่ ก็จะแบบหน้าออกจะเป็นคนที่แบบรู้สึกอะไรแล้วหน้าจะออกตลอดนะคะ ใช่